สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขสิมาลงมือเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็มืดครึ้มฝนกำลังสิมาฮอดเฮาพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางหลังคุณตกแล้วมันกำลังสิไล่ไล่ไล่มาตกแถวเฮานี่เนาะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวกินเที่ยงแล้วหรือบ่เมื่อวานนี้ฝนก็ตกมาอันลูกหนึ่งเนาะพี่น้องแห้งๆเมื่อวานนี้เนาะถืออันพอดีได้น้ำโพยกาเฮาเลย ที่นี่เลยหน่อไม้อันที่เฮาสิมาเฮ็ดซุปในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิดังไฟก่อนบ่สิดังไฟแล้วลมมาโลดได้บัดนี้ ลมมาแล้วพี่น้องสิบ่ได้หนีฝนบ่บัดนี้เฮ็ดอยู่ในเรือนครัวเฮาผันมันมืดหั้นนะพี่น้องเอ้ยถ่ายแบบมันบ่เห็นชัดเนาะเฮาก็เลยมาเฮ็ดอยู่ทางนอก คิดกับไฟใส่ไม้แปลกเนาะ ไม้แปลกหรือว่าไม้อ่อยไฟ ติดง่ายได้พี่น้องดังใส่ไม้อันนี้เนาะ มาบาดนี้ลงมือปอกหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุงเนาะแม่เพิ่นเผาไว้ให้ตั้งแต่ตอนแรกเมื่อวานนี้เนาะบอกอ้ายเพิ่นจ่มอยากซุปหน่อไม้บ่ได้กินโดนโดนแล้ว ปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ หน่อใหญ่ซุปหน่อเดียวนี้อิ่มเบิดครอบครัวเลย หน่อที่สาวซุกไปเลาะอันถ่ายรีวิวสวนมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อยากแห้งแม่
ตัวนี้เลย
เครียดได้
อยากแห้งจนเครียดเบาอายเพิ่นบ่ได้กินซุปหน่อไม้เนาะ <laughs> จนบ่อยากเฮ็ดเวียก แม่เพิ่นว่า อยากกินซุปหน่อไม้แม่เพิ่นลืม ลืมว่าเพิ่นอยากเลยบ่ได้เอาหน่อไม้มาเผาไว้หั้นนะเฮาก็สิโอ้ลืมลืมลงสิมาตัดเนาะแม่เข็มเฮายังอยู่บ่แม่
ในข้างเอ๊ะข้าวก็นอนแม่
สาวสุกลงสิตัดพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิแกงหน่อไม้ก็เลยลงเฮาสิปอกเอาเป็นหน่อเฮาสิบ่ตัดเนาะหน่อไม้กิมซุง ยังบ่ทันเอามาซุปจักเทื่อเด้หน่อไม้กิมซุงคือว่า เคยเอาแต่หน่อไม้อันไผ่เสียงรถมาใส่นี่
ที่อยู่ดีๆกันเลย
โอ้อยู่แคมทางพุ่นคิดว่าอยู่ไกลๆนี่พี่น้องปอกออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้อ้าโตป้าขาเป็นบาดใหญ่แท้เบื้องน่ะ
เออ
โอ้พี่น้องสาวสุขสิได้จับเพิ่นใส่ยาแล้ว
ฉีดยาใช่ก็ได้ละ
เฮาดิวซีเลยเบื้องนะเบื้องนี้อีกป้าหอยแข้วเด้อค่ะหอยแข้วหมาเด้อค่ะ
หมากัดเดียว
โอ้กัดเดียวจนเป็นบาดเป็นแผลย้อนพี่น้องเอ้ยโพดโพเดี๋ยวสิจับเพิ่นใส่ยาเนาะจะเพิ่นสิให้ใส่บ่ใส่
ต้นมนุษย์ฮ้อนคนฮ้อนฮะ
เฮาก็สิเหลาเอาอันอันดำๆเพิ่นนี้ออกพี่น้อง
แม่ก็กุมให้กินแต่น้ำร้อนเนาะคุมื้อนี้
<laughs> บ่กินเพิ่นก็หายแหละเนาะ อันนี้ฝนกำลังสิมาฮอดบ่จักสลัวสลัวมาแล้ว
ขี่รถมาแต่เซโนพาอยู่พู้นมันตก มาพี่งงเลยบ่บ่มีจักเม็ด
อยู่นี้อยู่นี่ฝนยังบ่ทันมาฮอดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ่อ้ายสิได้เฮ็ดเวียกหรือบ่ตอนแลงนี้เนาะ พี่น้องได้ประมาณนี้เลยเนาะเฮาสิเอาหน่อไม้ไปล้างอยู่พี่ก่อนเนาะ
โบ๊ะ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 
อันนี้เป็นผู้บ่าวนั่งโบ้บ่หรือว่านั่งโสด เฮาก็สิเอาหม้อมาค้างไว้ เตรียมซอยหน่อไม้ใส่หม้อเนาะ ตัดออกแบบนี้เลยเนาะ สาวสุกซอยได้แลบประมาณนี้พี่น้อง <laughs> บ่แลบหลายเนาะประมาณนี้ ก็พอได้อยู่ ตัดตัวแก่ออกก่อน มาเริ่มซอยตัวใหม่เลย หน่อใหญ่แบบนี้ซอยสบายพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ก็มีเสียงฟ้าฮ้องมาแล้ว แต่ว่าทางทางอันบ่อนสาวสุกอยู่ตอนนี้ผัดแจ้งอยู่ คือสิมีแดด ทางหลังผัดฟ้ามืดฝนฟ้าฮ้องตึมๆอยู่เนาะ บ่าวอ้ายเพิ่นขึ้นแต่เวียกเพิ่นก็นอนพักผ่อนเนาะพี่น้อง สาวสุกก็สิเฮ็ดซุปหน่อไม้นี่แหละ กินเที่ยง <laughs> บ่าวอ้ายสิอั่นท่าไหวอยู่บ่เนาะ เด้ซอยแล้วก็สิได้ เส้นแบบนี้ <laughs> บ่แลบแห้งเนาะพี่น้องซอยแบบฟ้าวๆเพราะว่าเที่ยงแล้วตอนนี้ มาเอาลงหม้อเราเลย ต้มให้หน่อไม้เราจืดแล้วเราก็สิเย็นน้ำขมเพิ่นถิ้ม พอดีได้ครึ่งหม้อเนาะ สาวสุกสิมาลงมือปั้นยานางพี่น้องเพื่อเอาไปใส่ซุปหน่อไม้ของเรา ใส่ยานางลงไปเนาะล้างแล้วแล้วก็ ทำความสะอาดแล้ว แต่กี้บ่มีเครื่องปั้นเราสิเอามือยี้เนาะ <laughs> แต่ยังกินบ่แซ่บหั้นนะพี่น้องก็เลยปั้นเนาะบัดนี้เนาะมีเครื่องปั้นแล้ว ที่ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นซื้อให้แล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไป อันนี้สาวสุกกะเอาเองเลยเนาะ ลองปั่นเบิ่งก่อน ปิดฝาบัดนี้ นี่เปิดไฟเนาะ
แล้วก็แม่
คักขนาดเลยแม่แหลกไว ปอคักขนาดเลยพี่น้องแป๊บเดียวแหลกไวเนาะบ่ถ้าใช้เวลาหลายคืออันเฮายี่เป็นเท่าไหร่นาทีเนาะยี่เนาะนี่แล้วก็สิได้แบบนี้เนาะอ๋อเขียวคักขนาดเขียวก็เฮายี่เอาเองได้แม่เอ้ยมันละเอียดคักเนาะแม่กินบ่เฮาสิปั่นให้กินน้ำละยางเทื่อหน้า
โอ้กินแล้วเนาะ
ปั่นใส่ตู้เย็นไว้เนาะเป็นยาเด้อันชะลอความแก่นะพี่น้อง <laughs> ชะลอความแก่ <laughs> ชะลอชะลอวัยหั้นนะเพิ่นเอิ้นหยังก็ลืลืมละอันยานางน้ำยานางนี่กินแล้วดีได้
ต้านอนุมูลอิสระ
โอ้ประมาณนั้นล่ะ <laughs>
ชะลอความแก่
ชะลอความแก่
บ่แก้เลยแล้วบาดนี้ จะไปตกปั่นน้ำยานางให้กิน
<laughs> โอ้ยเนาะตลกเลยพี่น้องเอ้ยชะลอความแก่ว่าซั่นเฮาก็สิทำการเย็นน้ำหน่อไม้ออกเนาะเย็นแบบง่ายๆสไตล์สาวสุกเลยพี่น้องเอ้ยเย็นออกเบิดเลยน้ำขมเพิ่นนี่คักขนาดค้างหม้อขึ้นคือเก่าเนาะเอาน้ำยานางเฮามาเติมใส่ยำน้ำยานางเฮาก็เขียวเขียวเขียวคักขนาดเทลงไปเลยเขียวสุดยอดประมาณนี้เลยพี่น้องน้ำเฮาสิบ่ใส่หลายใส่ประมาณนี้เนาะมันจึงแซ่บเพราะอร่วซุปหน่อไม้บ่มีน้ำอยู่แล้วเฮาสิใส่ข้าวเบื่อหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่มความแบบว่าให้มันเหนียวแซ่บควัดลงไปเลยนี่พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิคนให้ข้าวเบื่อแตกเนาะแล้วเพิ่นก็สิเหนียวขึ้นมาเลยแหละบัดนี้ก็สิเอาปลาแดกลงไปเนาะปลาแดกหรือว่าปลาร้านี่สาวสุกตักมาแล้วให้ปลาแดกละลายเพื่อความแซ่บล้างเอาเลยในถ้วย <laughs> ให้ก้างเพิ่นละลายเนาะให้เนื้อเพิ่นละลาย นี่ได้ประมาณนี้เอาออกเลย โอ๊ย หัวปลาแดก <laughs> หัวปลาแดกก็ไปเต้นลงหม้อแล้วบัดนี้ ตามด้วยผงนัวเนาะ ชูรส แล้วก็เกลือ ประมาณนี้เลยเครื่องปรุงบ่ได้หลวงบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย ก็บ่ยากบ่ง่ายเนาะ ก็พอเฮ็ดได้ ซอยผักหอมเตรียมไว้ใส่ก่อน อันนี้เป็นหอมใบเลื่อย ฝั่งลาวเราสิเอิ้นว่าหอมเป๋ อ๋อ สาวสุขหาก็คิดออกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าหอมรวมนี่หา อันฝั่งลาวเอิ้นหอมรวมนี่ฝั่งไทยเอิ้นหอมหยังเพิ่นว่าหอมหอมลาบนั่นเอง อันนี้เลยคือหอมลาบเนาะ
หอมผักไทยคือหอมผักสะระแหน่
บ่อันสาระแหน่อีกแบบหนึ่ง <laughs> สาระแหน่ <laughs> อันอันนี้คือหอมลาบ ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าหอมลาบ ฝั่งลาวเราสิเอิ้นว่าหอมรวม เอาไว้กินกับก้อยกับลาบ กินกับข้าวเปียกเฝออิหยังแซ่บเบิด สาวสุกสิซอยตอนใหญ่แหน่ อืม หม้อหน่อไม้เราได้ที่แล้ว น้ำยานางก็เอาประมาณนี้เลย เหนียวประมาณนี้เลยเนาะ สาวสุกก็สิมาลงมือปรุงเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิมีข้าวคั่วเนาะ มักงาเราบ่มีมักงาเราเบิด ก็เลยใส่แต่ข้าวคั่วก็พอแล้วเนาะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็โอ้หอมขึ้นมาทันทีเลย ขาดบ่ได้ซุปหน่อไม้นี่กับข้าวคั่วเนาะ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง หอมขนาดเลย หอมบ่แพ้งาเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตามด้วยพริกป่น นี่ประมาณนี้เนาะ เอาไว้กัด เราสิบ่ใส่หลาย เรามีหมากเผ็ดดิบกัดอยู่ กัดกับหมากเผ็ดนี่ถือว่าสุดยอด โอ้ หอมขนาดพี่น้อง น้ำแบบว่าเหนียวๆข้นๆเลยเนาะ เอาผักหอมลงไปเลย ตอนนี้ไฟเรามันก็อ่อนแล้ว เราก็เลยปรุงในเคียงเลย ป๊าหอมเป็นตาแซ่บขนาดแม่ ประมาณนี้เลย โอ้ สาวสุกว่าสิใส่มะนาวนำลืม เดี๋ยวสิเอามะนาวมาโหมาโรยตามหลังเนาะ สาวสุกสิมาใส่มะนาวตามหลังเนาะพี่น้อง มันจึงหอม ขาดบ่ได้เด้อมะนาวนี่ก็เนาะ พอบ่แม่ เพียงเดียวพอแล้วเนาะ
อืม อืม
เปรี้ยวหลายเดี๋ยวสิเสียรสชาติ
ป้าอ่อนเอาหลอดนั่นน่ะไม้อ่อนคักอะเลย
ป๊าแต่แซ่บขนาดเลย
เออ อ่อนแท้อ่อนว่าคัก
น้ำยานางเขียวๆเนาะ ผักกับเรามื้อนี้ก็สิมีใบหว่านไผ่ บ่รู้ว่าพี่น้องเคยยินหรือบ่ หว่านไผ่กินกับซุปหน่อไม้ แล้วก็โหระพาเนาะ มะเขือพี่น้อง
อืม
เอาไอลงมือก่อนเลยหิวข้าวแห้ง
ใบว่านไผ่ใบหูเสือ กับซุปหน่อไม้
อันนี้คือใบหัวเสือ
เออ เคยกินแต่ดึกดำบรรพ์มา
อันนี้คือผักหยังก็แม่เฮาลืมแหละ ผักอันหยังก็
ใบหูเสือ
ขยะ
ผักขะหญ้าพี่น้อง
ผักขะย่า
หอมคือคล้ายๆว่าอันแมงแคงนี่แหละ
ใบหูเสือใบว่านไผ่ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อใบว่านไผ่กับซุปหน่อไม้
แล้วก็มักแข้งเนาะ
อืม
ป้าผักกับเฮามีหลายเลย
สบายดี
สบายดี
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินกับซุปหน่อไม้เนาะ
มื้อนี้กินอย่างเนาะสุดไหม
ซุปหน่อไม้เนาะ แล้วก็มีขั่วเนื้อหน่อยหนึ่งเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศ กินน่ะไม่ว่าเด้อซุปหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ
อืมเป็นไงอ้าย
ฮ้อนๆเลย
ผักกับกับใบหูเสือโอ้ยมักแม่ฮะมันหยิบ
เอาขยะ
มันเป็นยานะ
ใบหวานไผ่แซ่บเฮามักเด้ใบหวานไผ่เอาใบใบหวานไผ่คุยเลยพี่น้องเลย
อืม
มะเขือเป็นตาอ่อนอยู่ป่ะแม่
เขากินกับเฮ็ดบ่ให้ยึงท้องอันนี้เหรอ
เนาะ
มันเย็นเนาะเย็นท้อง
อืมอืม
อืมโหระพา
อืมมะเขือก็อ่อนเลย
อืม
ผักอีตู่แล้ววันนี้
อืม
อ่ะไฟตู่บะโหระพา
บ่ใส่
โหระพาปนผักอีตู่บะ
ผมไม่นะ
โหระพา
เออ
โหระพาคล้ายๆผักอีตู่เลย
อืมโหระพา
<laughs>
การมันอันเขียวๆเนาะเป็นไอ้แซ่บอะ
ครับ
โอ้
ไม่กินโดนแล้วเนาะแล้ว
ไม่ได้กินตั้งแต่ปีกายนี่ <laughs> อันนี้เป็นมะแข้งอืมน้ำจะนั่งก็พอดีนะมันเนาะบ่น้อยบ่หลายเนาะ
อืม
พอดีได้สดหน่อยหนึ่งบ่อายเพิ่นกับ
อืมอืม
มักสด
ผักขะย่านี่ก็กินกับลาบหนูกินกับ
ครับ
อืม
หอ
หอม
กับแจ่วกับลาบเอามาปลูกไว้ต้นหนึ่ง
มมากเลยเนาะ
ปักมือ
มันอันมีหนามลาย
เอามันจะให้มันเป็นเครือยาวเขาก็เด็ดกินอยู่เรื่อยมันก็เป็นพุ่ม
มันจะเอามาปลูกโดนแล้ว
ปลูกปีแล้วนี่ล่ะ
อืมได้กินแล้วเนาะ
เป็นไวๆได้เป็นไวๆได้ปีหน้าก็ออกดอกอันเดือนสิบสอง
บ่ได้แบสั่งเนาะมากิน
ดอกก็แซ่บแซ่บ
ใบสั่งบ่มีว่ามีบะ
อยู่อยู่เพื่อนไม่พัน
ใบสั่ง
อืม
การขาวๆนั่นเหรอวะ
อืมเพื่อนเวียดดิ
อืม มีหลุมเลย
ใบสั่งมากินแซ่บเนาะ
มีอะไรมันเนาะ
ตอน
หา
ชักเป็นยา
ยาว
อยู่ว่าแถวนี้บ่เห็นมันทั้งหลุมพูแซ่บขนาดเลยเนาะแม่
อืม
แม่จะตักเลยนี่
ไม่ได้ชดหยังไม่ได้จักหยังไม่ได้จำเอา
แม่เพิ่นบ่มักสดปานเนาะ
<laughs> แม่มักจำ
<laughs>
ไปตู่เนาะ
แซ่บขนาดฮ้อนๆเลย ไม่เหมือนไข่ตู่
อืม
บ่แม่นมันอยู่ไกลเดียว
บ่แม่น โหระพา
ว่าเบิ่งที่เบิ่งคักๆคือบ่สงสัยอยู่
ก้านเขียวพี่น้องเอ้ยคือผักอีตู่เนาะแต่ว่าเป็นโหระพา
อืม
เนาะ
อืม แล้วผ้าขาว
ปกตินี่ โหระพามันสิก้านสีแหล่ๆแต่ว่าแต่ว่ามันสิมีตัวขาวนำ
ไม่ต้องขาวอ่ะ
อืม แซ่บสมใจเลย <laughs> จนบ่ายเพื่อเฮ็ดแล้วพี่น้อง
อืม
ใบยี่หร่าภาษาลาวคือหยัง
ใบยี่หร่า สาวสุกบ่ฮู้
ภาษาไทยเพิ่นฮ้องใบยี่หร่า
ลีลา ต้นแบบใดคิดภาพบ่ออก
โอ้
ใส่ใบยี่หร่า
เนาะ ยี่หร่าคือหยังเนาะ
บ่จักเนี่ย
อืมคิดภาพบ่ออก
เรื่องห้องห้อง
ถ้าเราเห็นเราได้เห็นใกล้ๆเราอาจสิรู้เนาะ
ห้องบ่คือกันนะ
ฮ้องบ่คือกัน
เนาะ ฮ้องบ่คือกันฝั่งลาวเราจักสิฮ้องต้นหยังเอาไว้เห็นเทื่อหน้าก่อนเนาะ บ่าวอ้ายก็ยังบ่รู้อ่ะใบยี่หร่า
เคยได้ยินเนาะในโทรทัศน์
<laughs> แม่น
บ่ได้ไปหาใช่แล้วหน่อไม้หน่อไม้ไร่กับปลูกหน่อบงหน่อไร่หน่อเรื่องน้อง หน่อ
ฟ้าร้อง
หน่อไม้ไผ่บ่มีน้ำเนี่ย
ซีมผักอัน ข้าวเหนียวก่อน หอม
ไปตลาดกับแม่มื้อเช้านี้แม่บัดขี้ลืมเนาะ
เป็นหยัง
เพิ่นแล้วบอกว่าให้จื้อซอยแม่เด้อว่าแม่สิซื้อหยังเพิ่นว่า เฮาว่าเอออีกอย่างหนึ่งแม่ลืมซื้อหยังวะ หมวกน้อยใส่หมวกกันน็อกอยู่น้อยแล้วบอกว่ามะเขือ ฮะซื้อเสือ
ซื้อเสือบ่ ใช้เสือบ่
มะเขือ
มะเขือ
ฮ้องจนคอเจ็บคอ
มะเขือ แม่ไปว่าเสือ
เพราะว่าเวลาที่เราบ่มีแนวกินเราก็สามารถแจ่วได้
แม่นแซ่บได้แจ่วมะเขือ
ปิ้งปลาทูเนาะ ไปซื้อกินเป็นถุงมันบ่แซ่บปานใดเนาะ
ลืมมังเพชรกัด
จางๆเนาะอยู่ไทย
บ่ได้แซ่บนะ
บ่จางบ่ ลืมมังเพชรกัดบ่อายบ่ได้ซ้ำ
แซ่บทุกมันละมันแซ่บ
เอาไว้มังเพชร
อืม
เนาะลืม เดี๋ยวไปบอกมังเพชรก่อนแต่ทุกว่าอย่ามากัดน้ำแต่โดดลืม
ฝรั่ง
เอาเอาใส่รถมาเป็ดกัดเนาะ
เพิ่นได้เป็นธงขายก็มีเนาะ
อืม
ถุงขายเพิ่นแบบบ่เข้มข้นเนาะจางๆเนาะ
อืม
กินบ่คือเดียว <laughs> เป็นทางคนๆเนาะ เขาเบื่อ
อยู่สวรรค์มีบ้านพักขะหญ้าแต่ว่าบ่มีต้นขะหญ้า
แม่นบ่
บ่มีนะ
ว่าอยู่ว่าขาดหยังขาดหยังแท้ขาดลงเพชรกัด
อืม
พี่น้องปิดออกมาสดๆใหม่ๆเลยจากต้น
แบบโบราณเลยเนาะ
ฝนตกมาแล้วเด้
ตกเมื่อคืนนี้
ฝนตกเมื่อคืนนี้แห้งแห้งเนาะแม่เนาะ
อืม
ดีใจขนาดนี้โอ้ยกากาเฮาเขียวกลับมาเลยเด้
ลูกน้องไล่คุบแม่ทกกับเฮือนเมื่อคืนเนี่ย
สิโดดเฮือนอีกแล้ว
มันล่มสิรถเฮือนอีกแล้วมันล่มคือว่าเฮือนสิไปนี่จะมาโย ลูกน้องคุบ
ปล่อยเราเลยหน่อย
มันยานแต่ได้ไร
กันมาเขือยก่อนแซ่บ
ปล่อยยันโดดอะไรอยู่
มันนั่งอยู่ขนาด
บ่ได้โดนบ่โดน
กลัวผายอยู่
ธรรมดามันลมอยู่หันนะ เข้ามาอยู่ในนี่
บ้าสองแห่งยาน
ลมมันมาทางนี้บ่ มาทาง ตะวันตก
อยู่กับลูกน้องน้องก็ไล่คุบคุบเกินนั่น
ไป ไปดึงเอาเล่าแบบ ลมมันพาเขามามาเฮานี่จะเปียกเขาก็เลยไม่ปล่อยซะวะ
แม่ยาน
ปล่อยเรารถเรายานปล่อยเรา
อืม
แห้งดึงไว้แห้งบ่อยู่
คันมันกล้องห้องน้ำแต่มันบอกไกลกงไม้กกตอกก็ลงไปอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ
แกบนโต๊ะคันไดเนาะ
บ่รบ ลมก็ลมอะไรหรอคืนนี้
บ่ตกก็สิโดดเลยบ่แม่
หมักแข้งอ่อนๆเลย
จะเป็นคนขี้ย่านอะไรไหม
พี่ย้านมาแต่ใดแม่เพิ่นหมากะย้านหมาเห่านำก็เพิ่นฮะ
บ่ได้ไกลได้หมาได้ ยานใช่ไหม
อืม กันมักเค็ด
หมาแถวฮ้านปิ้งไก่เนาะเพิ่นออกไปอันอยู่กลางทางเฮาละไปอันไปซื้ออันสังกะสีกับแม่เพิ่นน่ะเนาะ เฮาละบีบแกใส่เพิ่นเพิ่นเลยอยากหายว่าไล่เลย <laughs> ไล่เราเลย
มาไล่ๆเลย
<laughs> อีแม่เลยเอาตีนขึ้น
มะเขือหน่อยแก่
ฝนตกลมมาเราไป
อืม
เผ็ด
นั่ง
กัดหักเอาได้นี่
อืม
หักหน่อยเดียวขึ้นมาเพชรเถอะลูก
คือสิบ่เผ็ดนะแม่เอากินหน่อยเดียวมากินนี่เผ็ดเลย
เพชรแห้ง หักเครื่องเดียวนึง
อิ่มแล้วมาเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องป้าเกือบเบิดแล้วหน่อยเดียว
อืมแซ่บ
จักสี่ห้ามื้อชุบอีกเท่านึง
ยังบ่อิ่มเลยนี่ยังอยากอีกหน่อยเนาะ
ยังบ่ฮอดสามเทื่อบ่อิ่มได้
แม่นหากระเทือนแล้ว แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วบัดนี้ก็
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานต่อไป
บ่าวไอ้กับชีลงไปเฮ็ดงานต่อแล้วตอนนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุข เซโน Beauty เด้อสบายด
สบายด
ส
ี
บายีดี
บาย